อาโนนี่นายเริ่มใช้ชีวิตแบบ healthy แล้วเหรอเนี่ย พบกับอาโน แต่งตัวหน่อยอานี่โชว์ร่างกายแบบนี้จะทำให้เราเสียคนดูผู้หญิงไปนะ ระหว่างนายและชวาเซนเนเกอร์ คงจะมีแค่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือชื่อไงล่ะนายต้องเริ่มออกกำลังกายถ้าอยากหุ่นล่ำเหมือนเขา แล้วก็เลิกทานอาหารขยะหรือนายมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ อาโนเอาจริงเหรอเนี่ยสเตียรอยด์เนี่ยนะอย่างแรกก็คือมันผิดกฎหมายอย่างที่สองก็คือมันก็ยังผิดกฎหมาย กล้ามเนื้อประกอบด้วยโปรตีน มันถูกสร้างขึ้นจากรอยฉีกเล็กๆโดยกระบวนการซ่อมแซมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นสเตียรอยด์เป็นสารที่เมื่อเข้าไปในร่างกาย มันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนที่เร่งการซ่อมแซมร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อโตไวขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายมีเทสโทสเตอโรนมากไป ร่างกายจะเปลี่ยนไปและแก้ไขไม่ได้ สิวจะมีเยอะขึ้น ขนาดอวัยวะเพศหดลงและมีอาการก้าวร้าว ฉันพอจะรู้นะว่าอะไรทำให้นายโมโห อย่ากังวลอาโนอย่างน้อยนายก็มีอะไรใหญ่ๆอยู่บ้าง
เย่เย่เย่
ดูเหมือนกระบวนการนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างนาย ที่จริงแล้วการใช้สเตียรอยด์ก็เหมือนการเพิ่มกล้ามโดยไม่ต้องออกกำลังกาย แน่นอนการบริโภคเทสโทสเตอโรนมากไปทำให้มีตัณหาเพิ่ม นายอยากมีคนมาชื่นชมร่างกาย นี่อาโนพอเถอะ มันเยอะไปแล้วนะแล้วนายโพสต์รูปตัวเองในแอปหาคู่เหรอ ยินดีด้วย เจอคนที่ match แล้วดูจากรูปเธอกับนายน่าจะมีอะไรคล้ายกันและนายจะเซอร์ไพรส์นางยังไงกันเนี่ยในเดทแรก เยี่ยมอาโนพวกนายคงเกิดมาเป็นคู่กัน หวัดดีอาโน ไม่ได้นอนคนเดียวด้วย อะไรนะ นายกลัวเหรออาโนฉันลืมบอกไปเทสโทสเตอโรนมีผลเฉพาะกับผู้หญิง พวกเธอจะมีหนวดเคราเหมือนผู้ชาย และมีเสียงที่ใหญ่และโหดขึ้น อย่าวิ่งออกไปแบบนั้นสิมันอันตรายนะเพราะหัวใจของนายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม จะเกิดอาการหัวใจวายขึ้นได้ แม้จะเลิกกินเทสโทสเตอโรนถาวร แต่ก็ไม่มีทางหนีผลลัพธ์อันเลวร้ายได้ นายจะกลายเป็นคนอ้วนและมีอารมณ์ไม่มั่นคง ใช่แล้วอาโนในที่สุดสถานการณ์กลับเลวร้ายกว่าตอนต้นมาก